คุณพ่อเก็บของสำคัญเอาไว้ในตู้นี้ค่ะ มีแค่นายกับคุณพ่อเท่านั้นที่รู้รหัส
ฉันเพิ่งรู้นะว่าคุณปรมีมีความลับกับฉันด้วย
นายขอโทษนะคะคุณเนตร แต่นายขัดคำสั่งคุณพ่อไม่ได้จริงๆค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็เป็นไปได้ว่าคุณปรมีจะเก็บพินัยกรรมไว้ในตู้เซฟนี้ รบกวนคุณนายนภาเปิดตู้เซฟได้ไหมครับ
ค่ะ พิงโรสนี่
ผมขอดูหน่อย ของจริง
ฉันบอกคุณแล้วว่าท่านก็มีเหตุผลของท่าน คุณพ่อเก็บเอกสารไว้ในตู้เซฟจริงๆด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ ในเมื่อเอกสารอยู่ในตู้เซฟของคุณนาย ผมขออนุญาตเปิดดูนะครับ เป็นพินัยกรรมจริงๆครับ
พินัยกรรมเขียนไว้ว่าอะไรครับ
คุณปรมีระบุไว้ในพินัยกรรมฉบับนี้ว่า ผู้ที่จะได้รับทรัพย์สมบัติทั้งหมดของสุริยการ รวมถึงเครื่องเพชรพิงโรส มีเพียงผู้เดียวคือ คุณเนตรสลาวครับ
คุณทำตามที่ฉันบอกก็พอ ที่เหลือเดี๋ยวฉันจัดการเอง
ได้ครับคุณเนตร
คืนนี้ มานอนเป็นเพื่อนแม่หน่อยนะยายใน
อีโง่ ปรมี อย่าหวังเลยว่าแกจะได้อะไรจากสุริยการกลับไป
เป็นไปไม่ได้
พินัยกรรมระบุไว้อย่างชัดเจนแล้ว ยังติดใจอะไรอีก
คุณพ่อไม่มีทางเขียนพินัยกรรมให้คนอย่างคุณแน่คุณเนตร
ฉันก็ไม่คิดหรอกนะว่าคุณปรมีเนี่ยเขาจะรักฉันขนาดนี้ แต่ฉันก็คงปฏิเสธความรักและก็ความหวังดีที่คุณปรมีมีให้กับฉันก่อนตายไม่ได้หรอก
ผมไม่มีวัน ยกของของพ่อของแม่ผมให้คุณแน่ รวมถึงพิงโรสคุณก็ไม่มีสิทธิ์แตะต้อง ไม่มีวันผมไม่มีวันยอม
พอได้แล้วคุณปรมี พินัยกรรมก็บอกสิ่งที่คุณพ่อต้องการไปหมดแล้ว คุณเลิกดื้อ แล้วก็ยอมรับสักทีเถอะค่ะ คนอย่างคุณ ไม่สมควรได้รับอะไรเลยจากคุณพ่อด้วยซ้ำ ฉันขอพิงโรสคืนด้วยค่ะ
Bugaboo Inter